ว้าวทุกคนดูนี่ผีเสื้อเต็มเลย โอ้ดูดิ โหอันนี้คือขนาดยังไม่ถึงหน้าที่แบบมีผีเสื้อเยอะๆนะทุกคน ยังมีมากขนาดนี้เนี่ยเกิดว่าถึงหน้าที่เขาแบบหน้าของเขาจริงๆมันจะเยอะขนาดไหนเนี่ยโอ้ลิงตัวนั้นสีขาวเหรอ ลูกลิงเต็มเลยอ่ะทุกคนดูดินี่คือลิงป่านะทุกคน เยอะมาก ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไม่เห็นนะครับว่าข้างในมีอะไรขายบ้าง นี่เราสามารถนั่งทานอาหารรอบๆนี้ได้นะครับจะมีซุ้มให้อันเท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ
ครับผมเอาหนึ่งอันครับ ลูกละ25 บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในพื้นที่ของแคมป์บ้านกร่างนะครับก็จะมาดูผีเสื้อกันนะครับ
ค่าเข้าคนละ60
ครับผม
แล้วก็จะมีคนละ30 บาท
ได้ครับถ้าเป็นผู้ใหญ่60โอเคค่าเข้าคนละ60ค่ารถเท่าไหร่นะครับ
30 บาท
ค่ารถ30 บาทโอเค เส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ไม่ได้น่ากลัวนะครับก็จะเป็นลาดยางแบบนี้ไปจนถึงเลยนะครับระหว่างทางเข้ามาเราก็จะเห็นผีเสื้อบินแบบประปรายนะครับทุกคนพี่เขาบอกว่ามันจะมีเยอะช่วงเดือนเมษานะช่วงเดือนเมษาจะเยอะมากจะเป็นลิงป่านะทุกคนดูไม่เหมือนลิงที่เราเห็นพวกตามเขาที่เราไปตามวัดตามอะไรเนาะลิงมันอ้วนๆอ่ะตัวอ้วนกว่าใช่
มันมาเป็นฝูงเลย
อุดมสมบูรณ์ บ้านกร่างมรดกโลก ที่นี่ก็จะมี พื้นที่ให้กางเต็นท์นะครับ ไม่ให้กางเต็นท์ตรง ขอบป่าเพราะว่าจะมีสัตว์มาเยือนนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกหมีที่เราเห็นป้ายเมื่อกี้ครับ พวกหมีหมาหมีคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็สัตว์ป่าเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะเห็นไหมน่าจะเป็นค่าง สองตัว สองตัวดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหม
ดูแก่งกระจานก่อน
ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เรากำลังขับรถไปดูผีเสื้อด้านในนะครับทุกคนซึ่งรถยนต์ที่ผมพามาเป็นเครื่อง1,200นะครับก็จะขับไปถึงแค่ตรงลำธารพี่เขาบอกว่าได้แค่ตรงนั้นเพราะว่ารถมันเตี้ยจะข้ามตรงลำธารไม่ได้นะครับเนี่ยครับทุกคนรถยนต์ก็จะมาถึงแค่ได้แค่ตรงนี้นะครับเพราะว่าที่ผมเอารถมามันจะเป็นเครื่อง1,200นะครับ ก็จะสิ้นสุดคอนกรีต ก็จะสิ้นสุดคอนกรีตตรงนี้นะครับแล้วก็
แต่เขาให้เป็นจุดกลับรถอะตรงเนี้ย
นี่ ก็จะมีลำธารตรงนี้ซึ่ง เราไม่โอ้ทุกคนผีเสื้อดูดิ นี่ ใช่ คนดู เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นหน้าของเขาก็คือช่วงกลางมีนาถึงเมษาจะมีเยอะมากๆนะครับทุกคน ก็จะเป็นผีเสื้อมาหากินนะเนี่ยเรา จะไม่ข้ามไปนะครับเพราะว่ารถของเรามันเตี้ย คือกลัวติดใต้ท้องรถนะครับโอ้อันนี้คือขนาดยังไม่ถึงหน้าที่แบบมีผีเสื้อเยอะๆนะทุกคน ยังมีมากขนาดนี้เนี่ยเกิดว่าถึงหน้าที่เขาแบบหน้าของเขาจริงๆมันจะเยอะขนาดไหนเนี่ย โหดูดิทุกคน สวยมาก นี่ผมยืนอยู่ท่ามกลางผีเสื้อเยอะๆ โหลิงตัวนั้นสีขาวเหรอ
อุ้ยอันนั้นลูกลิง
ลูกลิงเต็มเลยอ่ะทุกคนดูดินี่คือลิงป่านะทุกคน
ใช่ลูกน้อย
เยอะมาก ตกใจคิดว่าลิงตกใส่รถ <laughs> เรากำลังกลับ จากแคมป์บ้านกร่างนะครับแล้วก็เราจะไป เดินเล่นที่ตลาดกวางโจวต่อนะครับก็เดี๋ยวเราไปหาของกินที่นั่นเป็นมื้อเที่ยงนะครับทุกคน อันนี้คือแบบวิวระหว่างทางนะครับทุกคน ถึงแล้วทางเข้าตลาดน้ำป่ากลางป่ากวางโจวนะครับ
จด
พี่ของผมนี่ให้
ครับผม
ครับผม อันนี้ค่าเข้าจะ
คนละ 25 บาท
คนละ 25 บาทเด็กต่ำกว่า10 ปีก็ฟรีนะครับแล้วก็บัตรนี้สามารถแลกน้ำได้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ใช่แลกน้ำได้บาทละ10 บาท
ได้ บัตรนี้สามารถแลกน้ำได้ใบละ10 บาทนะครับ
เป็นส่วนลด
ใช่เป็นส่วนลดด้านในนะทำไมถึงชื่อกวางโจวนี่ครับทุกคนคำตอบ กวางโจวเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ นี่
นี่ไงกวาง
อันนี้หมาครับ <laughs> ไม่ใช่กวางนะนี่คือหมา โอเคอันนี้คือทางเข้านะครับทุกคนสวยมากเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าด้านในจะมีอะไรขายบ้างแล้วก็บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงนะครับทางเข้านะครับเป็นแบบ มีแบบเป็นไม้ไผ่โค้งเป็นเหมือนประตูทางเข้าเลยอ่ะโอ้ดูดิ ปลาย่างเขาย่างแบบนี้เลยทุกคน ปลาย่างไฟ อันนี้เป็นอันนี้น้ำไผ่ใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็น นี่ครับน้ำไผ่บริสุทธิ์ 100% นะครับ ทำจากต้นไผ่นะทุกคนประโยชน์ก็คือสลายนิ่วแก้ปวดเมื่อยขจัดสารพิษแล้วก็ดื่มทำให้สดชื่นขวดละ20 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้มะพร้าวเผาผมดูวิธีการปอก
อะไรนะ
นี่ครับ ลูกเท่าไหร่ครับ
25ค่ะ
ลูกละ25 บาทนะครับ ปอกให้เรียบร้อย ขนมครก
ยินดีต้อนรับนะคะ
ขอบคุณครับผม
เชิญเลยค่ะหน้าไม่คาต่อดริแพง
<laughs> ครับ
อร่อยไหม
ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศในตลาดนะครับทุกคน ที่ตลาดนะครับก็จะมีให้เช่าเรือนะครับลำละ30 บาท ก็รายละเอียดตามนี้นะครับ เช่าเรือเสร็จปุ๊บเราก็จะไปพายเรือเล่นในนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนี้ก็คือจะเป็นที่นั่ง ทานอาหารนะครับ แล้วก็ ระหว่างที่เรานั่งทานอาหารก็จะมีเรือขายของพายมา แล้วก็ขายของให้เรานะครับ ถ้าเกิดเราอยากพายเรือเล่นก็เช่าเรือนะครับลำละ30 บาท
ครับ
ครับอันเท่าไหร่ครับ
50 บาท
ครับผมเอาหนึ่งอันครับ ได้แล้วครับของกินเรา ขนุนน้ำกะทินะครับดูดิเขาผูกให้สวยมากเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล3ครับ
เป็นเส้นอะไรดีครับน้องเขาเห็น
เส้นอะไรบ้าง เส้นเล็กทั้งหมดเลยครับ เส้นเล็กทั้งหมด นี่ครับ อันนี้คืออาหารที่เราสั่งมานะทุกคนเยอะมาก อันนี้เป็นน้ำจากต้นไผ่นะครับ ที่ทำจากไผ่100%รสชาติมันจืดๆอมหวานนิดหน่อยนะครับ ก็คือมันหวานกว่าน้ำเปล่านิดหน่อยอ่ะ
น้ำจากในไผ่
ใช่
ใช่เคย
ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ทุกคนก็สำหรับทริปนี้ก็ประทับใจ หลายที่มากนะครับ ทั้งดูผีเสื้อทั้งที่พักที่ล่องเรือยางนะครับ แล้วก็ที่ตลาดกวางโจวด้วยก็คือเกินคาดทุกที่เลย เพราะเป็นที่ที่เรายังไม่เคยไปแล้วก็สนุกมากๆนะครับ ก็สำหรับทริปหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีก รอติดตามชมผมด้วยนะครับบ๊ายบาย